สวัสดีครับพี่อ้อยพี่ฉอด ผมชื่อสมคิดครับ ผมเป็นสามีคนหนึ่ง ที่ภรรยาคิดฆ่าตัวตาย
แม่ลืมตาขึ้นมาแม่ แม่
ภรรยาของคุณมารักษาที่แผนกจิตเวชได้สี่ปีแล้วครับ นี่คุณไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ
คุณฉุดฉันขึ้นมาจากความตาย เพื่อให้ฉันมาเลี้ยงลูกของคุณเนี่ยนะ
ถ้าไม่ใช่คุณแล้วมันจะเป็นใครอ่ะ คุณเป็นแม่ของแก้วใสได้ดีที่สุดแล้วเมย์
แม่จะหายเมื่อไหร่หรอคะ หนูอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
หนูต้องให้เวลาแม่เขาอีกหน่อยนะ
แล้วถ้าสมมติว่าแม่เขาไม่กลับมาล่ะคะ เราจะทำยังไง
เขาไม่ทิ้งเราไปหรอกลูก ก็เขาสัญญาแล้วไงว่าเขาจะกลับมา เขาก็ต้องกลับสิลูก แม่เขาไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรผิดสัญญาซะหน่อย
ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับลูกเพียงแค่สองคน ขอบคุณมากนะที่ช่วยดูแลลูกในวันที่ฉันไม่สามารถดูแลแกได้ คุณบอกฉันมาตลอดไม่ใช่หรอคิด ว่าหน้าที่เลี้ยงลูกมันเป็นหน้าที่ของแม่
คุณจะอ้างเหตุผลอะไรก็ได้ แต่ผมไม่ยอมให้คุณเอาลูกของผมไป
ฉันรู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคิด แต่มันยังไม่ดีพอสำหรับลูก ยังไงฉันก็ต้องเอาลูกไป
เหมือนเราเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่กำลังจะทำสงครามกัน เป็นสงครามที่ผมไม่ได้เลือก แต่สงครามเป็นฝ่ายเลือกผม
เข็มนาฬิกา ของฉัน เหมือนกำลังเดิน กลับหลัง กลับไปยังวันที่ฉันนั้น ยังมีเธอ เคยรักเธอมาเท่าไร ก็ยังคง เหมือนเดิม ความทรงจำที่มีเธอยังไม่เคยจะเลือนลางลาหายไป ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกัน ไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไป ยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเทียนตายก็ยังจะรักเธอ